ตลอดหลายปีที่ผ่านมา วิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งภาคการผลิต ภาคการส่งออก แต่ในปัจจุบันเศรษฐกิจของประเทศไทย เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัว โดยมีผลมาจากมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจระยะที่หนึ่งของรัฐบาล ซึ่งรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก ทำให้รัฐบาลต้องเตรียมพร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้รุดหน้าต่อไป ด้วยแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจะเป็นโครงการลงทุนภายใต้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจระยะที่สอง เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มการจ้างงานอย่างต่อเนื่อง ผ่านการลงทุนของรัฐควบคู่ไปกับการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวของประเทศไทยในเวทีโลก แผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง เป็นการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งมีเม็ดเงินลงทุนโดยรวมกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท โดยวางกรอบการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย สิบสาม โครงการหลักจากรัฐบาล เพื่อกระจายความเข้มแข็งสู่ทุกภาคส่วนของประเทศไทย ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับภาคเอกชน และเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนในระยะยาว ตัวอย่างโครงการภายใต้แผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง เช่น โครงการขนส่งโลจิสติกส์ ช่วยลดต้นทุนการขนส่งทั้งระบบอย่างได้ผล โครงการด้านทรัพยากรน้ำและการเกษตร จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้เกษตรกรอย่างยั่งยืน โครงการด้านการศึกษา ช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ของเด็กไทยทั่วประเทศ โครงการสาธารณสุข ช่วยปฏิรูประบบสาธารณสุขให้มีมาตรฐานสูงขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าในทุกพื้นที่ โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยว ช่วยเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว โดยการปรับปรุงสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวทุกคน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายโครงการภายใต้ปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง ซึ่งจะส่งผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของชาติในระยะใกล้ ระยะกลาง และระยะยาว และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่แผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน ปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง รัฐบาลลงทุนกระตุ้นไทยก้าวหน้า